เดี๋ยวมาเถอะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้อยู่ที่ ศูนย์เรียนรู้นะครับสองผัวเมียฟาร์มปูนากุ้งฝอยครับอยู่ที่ ตำบลหนองบัว นะครับ อยู่ที่บ้านมะยาว นะครับมื้อนี้ ได้มีโอกาสครับมาเยี่ยมชมสวนครับอยู่ที่อำเภอบ้านฝางครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิให้พี่น้องได้ เบิ่งนะครับบรรยากาศสดๆนะครับตอนนี้นะครับพี่น้อง
มาลงรถไป
ว่าเขายางมึงผู้ใดแล้วเลี้ยงหมดหอยปังพร้อม
หอยเชอรี่มันบ่นั่น
ก็หอย
มาไข่
เป็นบรรยากาศสดๆครับพี่น้อง นะครับวันนี้ได้มีโอกาสมา ชมนะครับฟาร์มสองผัวเมียฟาร์มฮักนะครับ อยู่ที่ตำบลหนองบัว นะครับอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นพี่น้อง นะครับบรรยากาศสดๆครับ บริเวณฟาร์มนะครับ ในฟาร์มนี่ก็จะมีหอย <coughs> มีกบ มีปูครับ หรือว่ามี สุยางครับ เสียพี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศครับบรรยากาศสดๆนะครับ บริเวณฟาร์มเพิ่นครับพี่น้อง แล้วก็เป็น ศูนย์เรียนรู้นะครับ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง นะครับมีสุยางครับพี่น้อง นี่ นะครับ น้ำ
พี่ไก่อารมณ์ดีส้มตำ
ส้มตำไหลบัว
ไหลบัว
โอ้มีหอดแนวกิน
บัวอันซาหรอ พูดของเพื่อนเห็นบ่ แม่ป้าของเพื่อนเฮ็ดไว้ แต่ของเขาแห่ง
แดง
จ้า
เดี๋ยวอันขออนุญาตไปอันซื้อกับข้าวกับปลาแป๊บเดียว
จ้าจ้าบ่เป็นหยังค่ะ
จ้าแป๊บเดียวเดี๋ยวอาจารย์ออดมาเด้อจ้า
จ้าจ้าบ่เป็นจ้าบ่เป็นหยังจ้า
บรรยากาศสดๆครับ บริเวณฟาร์มครับ
เพื่อนยายแดง
ยาย เห็นว่าลำยายแดงว่าดังเด้อเห็นอันยายแดง เห็นว่าลำว่าดังเด้อ
ป้าเพิ่นน่ะ อันนี้ฟางปู เพิ่นพากันเฮ็ดเห็นบ่ตรงดิ่งเลยของเขาเบี้ยวหน้าเบี้ยวหลังเนาะ
ระยะ โอ้ ฟาร์มปู
อันนี้ฟาร์มปูครับพี่น้อง
ผู้เพิ่นว่า
แต่ว่าบ่เห็นมันหรอกครับเพราะว่าพื้นที่กว้างนะครับ
โอ้ มันก็เฮ็ดไปก็เป็น
ปากมันดูเพิ่นเอาอันเพิ่นเอาเครื่อง
เอา เฟี้ยงเขา
ว้าว
ให้มันหมุน
เออมันหมดเพราะว่ามันขุด
เอาแล้ว เขาก็ไปย้ายเตียงเขาก็ได้ตัว
แม่โอ้
ฟาร์มปู
ครับ นี่ครับพี่น้องมาเบิ่ง
อ๋อ
บ่อแมงดานาครับ
แนบเห็นป่ะเขาเปิดสีแนบเห็นป่ะเพิ่นสีแนบเห็นป่ะ
นี่ครับเพื่อบ่ให้มันบินครับใส่ด่างเขียวมุ้งครับ
มึงไปที่นี่
แล้วก็
นี่เขาเห็ดเพียงไว้เขา
ตรงกลางนี่ก็จะเป็นสาแล้วก็มีจอกมีแหนครับเพื่อให้เขาอาศัยเนาะ นะครับแล้วก็มีเฟี้ยงมีถือว่าเลียนแบบธรรมชาตินะครับ นี่
ผมตีนมันพร้อม
นะครับ
นี่เพิ่นเอาเฮ็ดเห็นบ่
โอ้เขาเจ้า เฮ็ดดีเว้ยเนาะ
หาเฮ็ดก็ได้แล้วว่าเป็นเราบ่
นี่คอกแรกคอกสองครับนี่ คอกที่สองครับเป็นแมงดานาเนาะพี่น้อง เป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงครับ นี่คอกที่สามนะครับพี่น้อง
แต่บ่เห็น ในต้นไม้
โตตายเป็นหยังคือเฮากัน
เออ
สำหรับเขาจอกมันใหญ่หรอก
เออ
ถือว่ากว้างนะครับ
นั่นเห็นบ่เพิ่นเอาเพียงใส่
ช่อง
โอ้มันขุดหูพร้อมตัวนี้แม่พุ่นน่ะ
เอ้า
ขุดหู
รู้ของเรา
ลงไปเลย
อ้อมเอาตรงนี้อ้อม ได้แล้ว
ตอนกลางวันนี่ก็สิบ่ค่อยเห็นดอกครับเพราะว่า ปูสิเข้าหูครับ แต่ว่า ตอนกลางคืนนะครับปูก็สิออกมาหาอาหาร นะครับตามธรรมชาตินะครับ
เอาเฟืองได้นี่เนาะ
มีเฟี้ยงมี
เอาเฟืองใหญ่น้ำของไว้ให้แม่เอา
ผักกันจอง ครับ
เอานี่ฟางแล้วก็ให้เพราะมันขุดหูเด้
แล้วก็บริเวณรอบนี่ก็สิเป็นกระเบื้องพี่น้องครับ
ถ้าอยู่น้ำเรา เรา
กระเบื้อง
นั้นนี่เนาะ
อ้อมครับเพื่อบ่ให้
แต่เรามีนี่เขาต้องไปหาดูเด้เขาต้องหา
ปูออกนะครับ นี่ นะครับ รู้สึกว่าจะกว้าง นะครับ
อยู่บ้านเด้
บรรยากาศสดๆครับบริเวณฟาร์มครับรอบฟาร์มพื้นที่กะ โอ้ย ว่ามัน 4-5 ไร่อยู่บ่นี่พื้นที่เพิ่นเฮ็ดนี่
น้ำได้
กระชังปลานะครับพี่น้อง กระชังปลา โอ้บรรยากาศดีครับเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ เศรษฐกิจพอเพียงครับมีเบิดซุอย่าง อยากหยังก็ได้กินครับ
ไม่ปังปูปล่อย
อันนี้นี่
ปล่อย
ว่ามันฟาร์มกุ้ง
เพิ่นเห็นหมูเห็น
บรรยากาศสดๆครับพี่น้องนะครับ เก็บถ้วยเก็บช้อนโอ้กางมุ้งฮอดให้ถ้วยให้จานต้นนี้ไหม
คือน่ะเพิ่นมีกลางวงกลางหัวนั่น
โอ้หาที่ของเรา ได้อยู่ของนั้นครับ
น้ำ ครับ
น้อยก็ว่านะกันที่โอ้ไก่ตี
กุ้งฝอยบ่แม่
หน้าตา มันก็ดีเรียกโอ้นี่เดี๋ยวผักนี่
อันนี้ก็อยู่ ตลาด
เออนี่เขาเอิ้นสาหร่ายหางกระรอก
อ๋อนี่ตัวนี้
นี่สาหร่ายหางกระรอกแบบนี้แหม นี่พูดอ่ะ
น้ำคลองแล้วน้ำคลองแล้วมันบืด คลองตื้นๆมันขึ้นมามันแพ
อ๋อที่เขาอ่านกัน
ครับ
โอ้
<laughs>
ไม่เวลาแล้วเนี่ย
บรรยากาศสดๆครับพี่น้อง นี่คือบริเวณ
นี่ละแม่
ฟาร์มนะครับ ที่เป็นศูนย์เศรษฐกิจนะครับแหล่งเรียนรู้พี่น้อง นะครับอยู่บ้านตะบะนะครับ ตำบลหนองบัวอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นพี่น้อง นะครับมีเบิดสุอย่าง นะครับ
เดี๋ยวให้น้ำมันแห้งก็ค่อยตัดตัวมันออกปลูกใหม่
เนาะ ปลูกไว้เรื่อยๆเบิดเฮา
ให้ว่า
จะได้กิน
ไม่ได้ซื้อเลยนะครับเพราะว่าสิเป็นพืชผลผลิตต่างๆนะครับใบ
เอา ตัวค่ะ
กระเพรา ผักขี้เหล็กบักทั่ว บักตะกบ ใบเตย ให้ว่ามีแต่แนวกินได้เด้อนี่พี่น้อง หมักตะเกียบก็มี กล้วยก็มีครับนี่ ครับพี่น้อง โอ้ย สะอ่อนเนาะ พื้นที่ประมาณ 4-5 ไร่ครับสามารถ กินได้ทั้งปีนะครับ
เคยเห็นต้นสะเดาเขากำมาพุ่นน่ะ แม่เคยเห็นต้นสะเดาเขากำมา
เอาคลิปนี้เอาไว้ทำเป็นสักก่อนพี่น้องนะครับพบกันคลิปต่อไปครับ